สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูมานัชยาพรหมเทพกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหยุดยาวนี้นักเรียนคงจะได้พักผ่อนกันอย่าง อิ่มหนำสำราญกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้พร้อมกับการท่องเที่ยว ชื่นชมชายหาด และเกลียวคลื่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ภาค 2 นะคะ แต่วันนี้จะเป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบบ้างนะคะ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนดูประโยคสัญลักษณ์อันนี้นะคะ 10 ลบด้วย 4 เท่ากับ 6 นะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะแนะนำการเรียกชื่อจำนวนแต่ละตัวให้นักเรียนก่อนนะคะ เลข 10 อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายลบ เราจะเรียกว่าจำนวนที่ 1 หรือตัวตั้งนะคะ ส่วนเลข 4 ค่ะ อยู่หลังเครื่องหมายลบ เราเรียกว่า จำนวนที่ 2 หรือตัวลบนะคะ และตัวสุดท้ายเลข 6 อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ เราเรียกว่าผลลบนะคะ ค่ะ จากประโยค สัญลักษณ์อันแรกนะคะ ถ้าคุณครู นำเลข 10 มาลบด้วย 6 แทนนะคะ จะเห็นว่าคุณครูสลับเอาเลข 6 มาอยู่ หลังเครื่องหมายลบนะคะ 10 ลบด้วย 6 เท่ากับ 4 หรือเราอาจจะเขียนว่า 4 เท่ากับ 10 ลบ 6 ก็ได้นะคะ และอีกหนึ่งแบบนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่า 4 บวกด้วย 6 เท่ากับ 10 นะคะ หรือนักเรียนเขียนว่า 10 เท่ากับ 4 บวกด้วย 6 ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ ซึ่งเราจะนำมาใช้ในการหาค่าตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนั่นเองค่ะ จากประโยคอันแรกนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ 10 ลบด้วย 4 เท่ากับ 6 ถ้าคุณครูจะเปลี่ยนจำนวน ตัวตั้ง ตัวลบ แล้วก็ ผลลบเนี่ย คุณครูก็อาจจะเขียนเป็นจำนวนที่ 1 ลบจำนวนที่ 2 ก็คือเราสามารถแทนด้วยจำนวนนับอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้จำนวนที่ 1 ลบจำนวนที่ 2 เท่ากับผลลบนะคะ หรือเขียนว่า ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับผลลบก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ เมื่อกี้ที่คุณครูสลับระหว่างเลข 6 กับเลข 4 นะคะ 10 ลบด้วย 6 เท่ากับ 4 หรือ 4 เท่ากับ 10 ลบ 6 เราก็จะได้เป็นการสรุปว่าถ้าเราเอาจำนวนที่ 1 คือเลข 10 ใช่ไหมคะเมื่อกี้ ลบกับผลลบ จะต้องเท่ากับจำนวนที่ 2 นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งแบบนะคะ ถ้าคุณครูให้เลข 4 มาอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะได้ว่าถ้าเราต้องการหาจำนวนที่ 2 เราก็สามารถหาได้จากจำนวนที่ 1 ลบกับผลลบนั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์แบบที่ 3 ค่ะ เมื่อกี้คุณครูเอาเลข 4 บวก 6 แล้วได้เท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสรุปว่าจำนวนที่ 2 บวกกับผลลบ จะได้เท่ากับจำนวนที่ 1 นะคะ หรือนักเรียนอาจจะเขียนว่าจำนวนที่ 1 เมื่อกี้คือเลข 10 ใช่ไหมคะ 10 เท่ากับ 4 บวก 6 จำนวนที่ 1 เราจะหามาจากนำจำนวนที่ 2 กับผลลบมาลบกันนั่นเองค่ะ จากความสัมพันธ์ตรงนี้ที่คุณครูเขียนมานะคะ ก็คือว่าไม่ว่านักเรียนจะเจอจำนวนนับอะไรก็ตามในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ นักเรียนก็สามารถหาคำตอบของตัวที่ไม่ทราบค่าโดยใช้หลักการตรงนี้มาช่วยนะคะ ถ้าจะหาจำนวนที่ 1 ก็คือเอาจำนวนที่ 2 กับผลลบมาลบกันนะคะ แต่ถ้าจะหาจำนวนที่ 2 นักเรียนก็ต้องเอาจำนวนที่ 1 ลบกับผลลบนะคะ หวังว่าตรงนี้นักเรียนคงจะเข้าใจความหมายและหลักการตรงนี้แล้วนะคะ งั้นเราก็ไปดูกิจกรรมของวันนี้กันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ เขาให้หาว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยลบด้วย 40 เท่ากับ 85 แล้วสี่เหลี่ยมแทนด้วยจำนวนใดใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะอ่านว่าจำนวนอะไรลบด้วย 40 เท่ากับ 85 ก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบมาช่วยนะคะ เราต้องการหาจำนวนที่ 1 ใช่ไหมคะ ที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบ แสดงว่าจำนวนที่ 1 หรือตัวตั้งเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีการหาก็คือเอาจำนวนที่ 2 ที่อยู่หลังเครื่องหมายลบกับผลลบเนี่ยมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะได้ว่าวิธีการหาสี่เหลี่ยมก็คือเอา 85 บวกด้วยเลขอะไรคะ บวกด้วยเลข 40 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 85 บวก 40 ก็จะได้เท่ากับ 125 นะคะ เมื่อนักเรียนหาคำตอบมาแล้ว นักเรียนก็นำมาตอบเป็นเลขไทยนะคะ และให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบที่นักเรียนหามาได้ว่าถูกต้องหรือไม่ วิธีการก็คือแทนค่าสี่เหลี่ยมของเราด้วยตัวเลขที่เราหาคำตอบมาเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 125 ลบด้วย 40 เท่ากับ 85 นักเรียนดูตัวเลขในฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ 125 ลบ 40 ได้ 85 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคำตอบทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันแสดงว่าตัวเลขที่นักเรียนหามาเป็นคำตอบเนี่ยถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์ข้อที่ 2 40 ลบกับสี่เหลี่ยมแล้วเท่ากับ 25 โจทย์ข้อนี้เขาก็ให้เราหาจำนวนที่ 2 หรือตัวลบใช่ไหมคะ เรารู้จำนวนที่ 1 ซึ่งมากที่สุดกับผลลบแล้ว แสดงว่าวิธีการหาสี่เหลี่ยมของเราก็คือ นำจำนวนที่ 1 ซึ่งมากที่สุดเป็นตัวตั้งลบกับผลลบของเรานะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็จะเขียนว่าจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 40 ลบกับ 25 นั่นเอง ซึ่ง 40 ลบ 25 ก็คือ 15 นะคะ เราก็นำ 15 มาตอบ เวลาตอบให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบคำตอบโดยแทนค่าสี่เหลี่ยมด้วย 15 ก็จะเป็น 40 ลบ 15 เท่ากับ 25 คำตอบทั้งสองฝั่งเท่ากันไหมคะนักเรียน ถ้าเท่ากันก็แสดงว่าตัวเลขที่เราแทนค่าตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไปโจทย์ข้อนี้ตัวเลขยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้า 200 เท่ากับ 480 ลบกับสี่เหลี่ยม แล้วสี่เหลี่ยมจะแทนด้วยจำนวนใด ข้อนี้จะเห็นว่าการลบเนี่ยคุณครูย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะคะ เราก็คิดในหลักการเหมือนเดิมนะคะจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบก็คือจำนวนที่ 1 นะคะ ลบกับสี่เหลี่ยม แสดงว่าข้อนี้เขาให้หาตัวลบ ในเมื่อเรารู้จำนวนที่ 1 ที่มากที่สุดกับผลลบแล้ว แสดงว่าเวลาที่นักเรียนจะหาตัวสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ต้องเอาจำนวนที่ 1 มาลบกับผลลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ 480 ลบกับ 200 นะคะ และคำตอบที่ได้สี่เหลี่ยมก็จะเป็น 280 นั่นเองนะคะ นำมาเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เวลาตอบเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นตรวจสอบคำตอบค่ะ นักเรียนก็แทนค่าตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยด้วยคำตอบที่นักเรียนหามาได้ ก็จะได้การตรวจสอบคำตอบเขียนว่า 200 เท่ากับ 480 ลบด้วย 280 นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อถัดไป 130 เท่ากับสี่เหลี่ยมลบกับ 400 นะคะ จะเห็นว่าการลบเนี่ยคุณครูย้ายมาอยู่ทางขวาอีกแล้วนะคะ เราก็ต้องสังเกตว่าสี่เหลี่ยมมันอยู่หน้าเครื่องหมายลบหรือหลังเครื่องหมายลบ ข้อนี้สี่เหลี่ยมของเราเนี่ยอยู่หน้าเครื่องหมายลบ แสดงว่าข้อนี้เราจะหาจำนวนที่ 1 เพราะฉะนั้นจำนวนที่ 1 จะต้องมากที่สุดถูกต้องไหมคะ ข้อนี้เวลานักเรียนจะหาสี่เหลี่ยม วิธีการก็คือนักเรียนจะต้องนำตัวลบกับผลลบมาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนว่าจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 130 บวกด้วย 400 นั่นเองนะคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมก็คือเลขอะไรเอ่ย 530 นะคะ นักเรียนก็นำ 530 มาตอบเป็นเลขไทย แล้วก็เวลาตรวจสอบก็เหมือนเดิมค่ะ นำสี่เหลี่ยมเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวเลขคำตอบที่เราหามาใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 130 เท่ากับ 530 ลบด้วย 400 ซึ่งจะเห็นว่าคำตอบทั้งสองฝั่งเป็นยังไงคะ เท่ากันหรือเปล่า เท่ากันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็แสดงว่านักเรียนหาคำตอบมาได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนไปฝึกฝนเกี่ยวกับการหาค่าตัวไม่ทราบค่านะคะ จากหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 32 และหน้า 33 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ นิดนึงนะคะนักเรียน เนื่องจากว่าในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ย ตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย จะเป็นตัวเลขที่มากกว่าในตัวอย่างของคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อกันความผิดพลาดคุณครูอยากให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบ โดยนักเรียนอาจใช้เครื่องคิดเลขมาเป็นตัวช่วยในการตรวจสอบคำตอบของเราก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนที่บ้านนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ